ผืนป่ากาญจนบุรีและเพชรบุรีไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบัน ต่างก็เป็นที่รู้กันดีว่ามีสัตว์ป่าหากินอยู่มากมายหลายชนิด ชุกชุมไปด้วยสัตว์เล็กๆไปจนสัตว์ป่าขนาดใหญ่และสัตว์ร้ายๆนานาชนิด ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าหรือว่าคนต่างก็เอาชีวิตเข้าไปล้มหายตายจากไปมากมาย ไม่ว่าจะล่ากันเองหรือการล่าระหว่างคนกับสัตว์ป่าก็ตาม มันก็เลยเหมือนจะเป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่อาศัยหากินอยู่ตามป่าเขา พรานทศแกเป็นพรานอยู่ในตระกูลพรานเก่าแก่ในถิ่นนั้น เหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไปที่อาศัยอยู่ตามป่าเขาอยู่แล้ว แต่บางคนที่ไปอาศัยอยู่ในถิ่นนั้น บางคนก็ไม่ได้เป็นพรานมาก่อน แต่เริ่มมามีอาชีพเป็นพรานตอนที่ย้ายมาอยู่ที่นั่น ไม่ว่าจะมากันด้วยวิธีใดๆก็ตาม มันก็เลยมีพรานที่ต่างก็มีหลากหลายรูปแบบในถิ่นนั้น รวมทั้งพรานสืบที่เป็นคนพื้นเพมาจากทางแถบภาคอีสานใต้ ที่มาเป็นเขยอยู่ในแถบนั้นด้วย และอาศัยอยู่ในหมู่บ้านไม่ไกลจากหมู่บ้านของพรานทศมากนัก แม้จะเริ่มเป็นพรานอยู่ที่บ้านเมียแต่แกก็มีวิชาอาคมติดตัวมาด้วย ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นอาคมทางสายเขมรที่มีชื่อ ใครๆต่างก็รู้ดีถึงความลึกลับน่ากลัว เพราะว่ามันจะมีทั้งในด้านไสย์ดำเสียเป็นส่วนใหญ่มากกว่าไสย์ขาว หรืออาคมทางสายพุทธคุณที่เรารู้จักกันทั่วๆไปนั่นเอง อาจจะต่างกันไปบ้างกับวิชาอาคมที่พรานแถบนั้นใช้กันเพื่อป้องกันตัว แต่พรานสืบแกก็ใช้ชีวิตการเป็นพรานได้อย่างชำนาญไม่แพ้กัน ไม่เคยได้รับอันตรายจากสัตว์ป่าแม้แต่ครั้งเดียวแม้จะเข้าไปล่าสัตว์เพียงคนเดียว ขนาดว่าพรานในท้องถิ่นที่เริ่มเป็นพรานกันใหม่ๆ ขนาดว่าพรานในท้องถิ่นที่เริ่มเป็นพรานกันใหม่ๆ ก็ยังต้องเข้าไปเรียนรู้ฝึกฝนเอาจากพรานเก่าหรือไม่ก็พ่อของตนเอง กว่าจะมีความชำนาญและความกล้าพอที่จะเข้าป่าไปเพียงคนเดียวได้ แต่พรานสืบแกศึกษาและเรียนรู้เอาด้วยตัวเอง เพราะพี่น้องเมียล้วนแต่เป็นผู้หญิง จึงมีเพียงแค่พ่อตาเท่านั้นที่เคยเป็นพรานมาก่อน แต่ก็แก่ชราจนไม่สามารถที่จะเข้าไปล่าสัตว์ได้นานมากแล้ว ก็เลยไม่มีใครจะสอนหรือแนะนำให้ แต่แกก็ไม่ได้อยากจะไปเรียนรู้เอาจากใครทั้งสิ้น อยู่ที่บ้านเกิดของตนเองก็เคยยิงนกยิงหนูจับปูจับปลามาบ้างแล้ว ก็สามารถพลิกแพลงเอามาใช้กับสัตว์ป่าได้อยู่พอสมควร ผ่านไปร่วม ยี่สิบ ปีจนลูกเต้าโตกันหมดแล้วก็ไม่เห็นว่าจะมีอะไรน่ากลัวหรือผิดปกติ พรานสืบแกก็ยังใช้อาชีพการล่าสัตว์เลี้ยงลูกเมียมาเรื่อย ส่วนตัวนั้นพรานทศกับพรานสืบไม่เคยได้โอกาสได้พบเจอกัน แม้จะอยู่ในหมู่บ้านใกล้ๆกันและหากินอยู่ในป่าเดียวกันก็ตาม เป็นเพราะความกว้างใหญ่ไพศาลของผืนป่าและสัตว์ป่าที่มีอยู่อย่างชุกชุม ในป่านอกจากชาวบ้านที่เข้าไปหาของป่าหรือแม้แต่พรานเอง ที่ต้องระวังตัวจากสัตว์ร้ายอย่างเช่นเสือและช้าง รวมแม้กระทั่งหมูป่าหรือกระทิงและควายป่าแล้ว ช่วงนั้นก็ยังมีหมีควายตัวใหญ่ฆ่าชาวบ้านตายด้วย มันเป็นหมีควายที่น่าจะมีอายุหลายปีเพราะมีขนาดใหญ่โต กรงเล็บและคมเขี้ยวของมันแม้แต่เสือที่ว่าดุร้ายก็ยังถูกกัดฉีกกินเนื้อหนังนอนตายเป็นปุ๋ยในป่ามาแล้วอย่างง่ายดายแถมความใหญ่โตของมันทำให้มีเนื้อหนังที่หยาบหนาจนคมมีดคมกระสุนไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้ผิดปกติเพราะเหมือนว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นมาเองตามธรรมชาติมันคงจะมีอะไรดีหรือไม่ก็อาจจะไปกินว่านสมุนไพรอะไรบางอย่างตามความเชื่อของคนโบราณที่เคยเล่าขานกันว่าเมื่อกินเข้าไปแล้วมันจะทำให้อยู่ยงคงกระพันคงทนต่อสาตาวุธหมีควายตัวนี้มันคงจะได้กินว่านที่ว่านั้นเข้าไปเป็นแน่แต่แม้ว่าจะมีสัตว์ป่าดุร้ายเพ่นพ่านอยู่ในป่าแต่ชาวบ้านก็ยังใช้ชีวิตกันอย่างปกติเข้าไปหาของป่าล่าสัตว์กันเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น เพราะเรื่องพวกนั้นมันมักจะพบเจอกันอยู่เรื่อยมาแต่ก็เอาตัวรอดได้นอกเสียจากว่าจะมีใครดวงซวยเข้าไปพบเจอกับมันเข้าเท่านั้นนั่นก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอดกันเอาเองครั้งหนึ่งพรานทศแกเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าตามปกติแต่มักจะหลีกเลี่ยงบริเวณที่ได้ยินว่ามีหมีควายเคยฆ่าคนตายแต่ก็ดันไปเจอกับมันเข้าจนได้แต่โชคดีที่นั่งห้างของแกอยู่เหนือลมทำให้ไม่ได้กลิ่น ไม่เช่นนั้นก็คงจะถูกมันปีนขึ้นมาถลกหนังหัวไปกินเป็นแน่แต่เหตุการณ์แบบนั้นมันก็ไม่มีใครที่จะคาดคิดว่าจะเจอกับมันเมื่อไหร่ ผ่านไปไม่ถึงเดือนพรานทศแกก็เข้าไปนั่งห้างเหมือนเช่นเคยอีกทุกครั้งจะหลีกเลี่ยงจากบริเวณที่มีสัตว์ร้ายนอกจากจะไม่อยากจะเสี่ยงอันตรายแล้วมันก็อาจจะไม่มีสัตว์ป่าเข้ามาให้ล่าด้วยเพราะว่ามันกลัวสัตว์ร้ายพวกนั้น แต่แม้จะหลีกเลี่ยงมันกลับเหมือนจะเป็นดวงของพรานทศที่กลับไปเจอกับมันเข้าอีกจนได้ขณะที่นั่งรอสัตว์ป่าผ่านมาให้ยิงอยู่บนนั่งห้างจนถึงสามทุ่มหูของแกก็ได้ยินเสียงฝีเท้าของสัตว์ป่าย่ำซวบซวบเข้ามาใกล้ ปืนในมือกระชับแน่นเตรียมพร้อมที่จะยิงแต่พอมันโผล่ใกล้เข้ามาพ้นจากความมืดจนแสงจันทร์สาดส่องเท่านั้นก็ทำเอาพรานทศขวัญเสียเพราะสิ่งที่เห็นนั้นมันกลับกลายไปเป็นหมีควายที่เวลานั้นชาวบ้านหรือแม้แต่พรานก็ขนานนามมันว่ามันเป็นพญาหมีควายไปแล้วเพราะนอกจากว่ามันจะมีความดุร้ายแล้วอาวุธชนิดใดก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้ด้วยเป็นใครก็ต้องกลัวแถมมันยังสามารถที่จะปีนต้นไม้ขึ้นไปฆ่าคนได้อย่างสบายๆได้เลยแกนั่งนิ่งแทบจะไม่หายใจจนเหงื่อกลานเปียกชุ่มคาถาอาคมที่มีทุกอย่างก็พร่ำบ่นในใจไปเรื่อยหวังแค่เพียงว่ามันจะไม่ได้เห็นและไม่ได้กลิ่นก็รอดตายไปได้แล้วนอกจากความซวยที่จะต้องมาพบเจอกับมันอีกทิศทางลมก็ดันมาพัดพาเอากลิ่นตัวไปทางพญาหมีควายนั้นเข้าอีกแม้บนนั่งห้างจะมืดมิดแทบจะมองไม่เห็นแต่สำหรับสัตว์ป่ามันไม่มีอะไรที่จะรอดพ้นจากสายตาของมันไปได้มันหันควับขึ้นไปจ้าเอกับสายตาของพรานทศเข้าพอดิบพอดี ก่อนที่จะส่งเสียงร้องลั่นขึ้นด้วยความดุร้ายเยื่องย่างอย่างใจเย็นมาทางต้นไม้ที่พรานทศมัดห้างอยู่ในขณะที่พรานทศเองก็กำปืนไว้แน่นเหงื่อยิ่งไหลเยิ้มเปียกชุ่มไปทั้งล่างแม้ว่าอากาศจะเย็นจะเยือกเมื่อถึงใต้ต้นไม้ก็ปีนขึ้นมาอย่างชำนาญกระสุนแม้จะลงอาคมเอาไว้ตลอดเวลาเมื่ออยู่ในป่าเพราะรู้ว่าอาจจะเจอกับเรื่องแบบนี้เข้าไม่เคยประมาทแต่ก็รู้อยู่แล้วว่าพญาหมีควายตัวนี้มันยิงไม่เข้า แต่อย่างไรเสียมันปีนขึ้นมาก็อาจจะต้านเอาไว้ด้วยการยิงให้มันตกลงไป ยิงไม่เข้าแต่มันก็จุกเสียดและหวาดกลัวบ้างและคงจะหนีไปเองมันปีนขึ้นมาได้ครึ่งลำต้นพรานทศแกก็สับไกปืนเสียงดังสนั่น ถูกเข้าไปที่ยอดอกของมันจนตกลงไปที่พื้นเสียงดังตุบมันลุกพรวดขึ้นมาส่งเสียงขู่ดังลั่นด้วยความโมโห กระสุนปืนไม่สามารถที่จะทำอะไรมันได้จริงๆอย่างที่ได้ยินมาแกรีบยัดกระสุนเข้าไปใหม่เพราะมันกำลังจะปีนขึ้นมาอีกครั้งคราวนี้มันโผล่ขึ้นมาได้จังหวะก็ลั่นไกโป้งเข้าไปที่เบ้าตาของมันอย่างจังจนมันหงายหลังตกลงไปที่พื้นตามเดิมแต่ก็ไม่เป็นอะไรอีกเช่นเคยพรานทศทำได้แค่รีบยัดกระสุนปืนอาคมใส่เข้าไปใหม่ แม้จะรู้ว่าทำอะไรมันไม่ได้ก็ตามเพราะคงจะทำอะไรได้ไม่มากไปกว่านั้นยิ่งโดนยิงแทนที่จะทำให้มันตกใจแต่กลับทำให้มันโมโหเดือดดาลเพิ่มขึ้น มันวิ่งกระโจนปีนขึ้นมาอย่างรวดเร็วแต่ยังไม่ทันที่พรานทศจะได้ยิงจู่ๆก็มีอะไรบางอย่างพุ่งเข้ามาตบเข้าไปที่หัวของพญาหมีควายดังพลัวจนร่างมันหล่นลงไปที่พื้นอีกครั้งเสียงดังตุบถึงได้รู้ว่าเป็นเสือลายพาดกรตัวเขื่องใหญ่โตไม่แพ้พญาหมีควายพรานทศทั้งตกใจและตื่นเต้นตั้งแต่เกิดมาเป็นพรานก็ไม่เคยเห็นสัตว์ป่าร้ายที่มีลำตัวใหญ่โตพร้อมๆกันถึงสองตัวแบบนี้มาก่อนแม้ว่าเสือนั้นจะเคยพบเจอกับมันมาแล้วหลายครั้งแต่ก็ไม่ใช่กับตัวที่เห็นนี่แน่สัตว์ร้ายสองตัวไล่ฟัดกันจนฝุ่นตลบอบอวนเสียงดังสนั่น ดูท่าว่าจะไม่มีใครยอมใครง่ายๆพรานทศได้แต่ภาวนาให้พญาหมีควายนั้นมันสู้ไอ้ลายนั้นไม่ได้ยังไงเสียเสือก็ไม่สามารถที่จะปีนต้นไม้ขึ้นมาได้แน่เพราะคิดว่าเสือคงจะไม่หนังเหนียวจนยิงไม่เข้าเหมือนกับพญาหมีควายแน่นอนเพียงแค่นั้นตนก็จะรอดตายในที่สุดเฝ้ามองการต่อสู้ของสัตว์ร้ายทั้งสองอย่างลุ้นระทึกการต่อสู้ดำเนินไปอย่างเนิ่นนานเกือบยี่สิบนาทีโดยที่ไม่มีฝ่ายไหนจะหมดเรี่ยวแรงเลยแม้แต่น้อยที่น่าแปลกใจก็คือไอ้ลายพาดกรนั่นแม้จะถูกกรงเล็บและคมเขี้ยวอันแหลมคมของพญาหมีควายแต่ก็ไม่มีบาดแผลเช่นเดียวกันคงจะหนังเหนียวอยู่พอตัวมันทำให้พรานทศรู้สึกแปลกใจไปด้วยว่าสัตว์ป่าสองตัวนี้มีขนาดใหญ่โตผิดธรรมชาติมากอยู่แล้วกลับมีเนื้อหนังที่เหนียวไม่แพ้กันเข้าไปอีกคิดว่ามันต้องไปกินว่านดีบางชนิดเข้าไปเป็นแน่แต่ในที่สุดผู้ชนะก็มีเพียงแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นและเป็นไปตามที่พรานทศคิดไว้ ไอ้ลายพาดก่อนนั่นขย่ำสะบัดจนพญาหมีควายกลิ้งไปกลิ้งมาดูท่าว่ามันจะหมดแรงสิ้นฤทธิ์ไปก่อนแม้จะไม่มีบาดแผล แต่ก็เจ็บปวดช้ำในไปทั่วทั้งร่างเพราะเห็นว่ามีเลือดสดๆพุ่งทะลักออกมาจากปากและจมูกกระดูกกระเดี่ยวคงจะแตกหักสะบั้นไปหลายชิ้นจนสุดท้ายก็กระเสือกกระสนหนีตายไปในที่สุดทิ้งไอ้ลายพาดกรเอาไว้ให้ยืนหอบเหนื่อยอยู่ไม่ไกลจากนั่งห้างนั่นเองทำให้พรานทศชื่นใจขึ้นมาเป็นอย่างมากเพราะคิดว่าไอ้ลายนั่นคงจะไม่เห็นตนที่อยู่บนนั่งห้าง ตอนที่พุ่งกระโจนขึ้นมาตะปบหมีควายจนหล่นลงไปที่พื้นแต่แล้วไอ้ลายนั่นมันกลับแหงนหน้าขึ้นมามองบนนั่งห้าง พรานทศถึงกับใจหายว่าคิดว่าหนีหมีกลับมาปะเสือเป็นแน่แต่ไอ้ลายนั่นมันกลับเดินหนีไปเสียเฉยๆพร้อมกับร่างของมันก็เปลี่ยนไปเป็นร่างของคนไปในที่สุดนั่นก็ยิ่งทำให้พรานทศตกใจมากขึ้นเพราะสิ่งที่เห็นนั่นมันก็เท่ากับว่าคนผู้นั้นเป็นเสือสมิงแถมไม่เคยรู้จักและไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนด้วยก่อนจะเดินพ้นไปผู้คนนั้นยังหันหน้าขึ้นมามองบนนั่งห้างทำให้พรานทศเห็นหน้าอย่างชัดเจนแต่ไม่รู้จักและคนผู้นั้นก็คือพรานสืบนั่นเองแต่ทั้งคู่คงจะไม่มีโอกาสได้รู้ว่าใครเป็นใคร เพราะต่างก็หากินกันอยู่คนละทิศละทางเพียงแต่พรานสืบแกตามล่าพญาหมีควายมาจนเจอกันเข้าเท่านั้นทำให้พรานทศแกรอดตายไปได้แต่พรานทศแกก็คงจะไม่รู้ว่าเสือสมิงน่าจะมาดีหรือมาร้ายเท่านั้นเองและคนที่รู้ก็คงจะมีเพียงแค่พรานสืบคนเดียวเท่านั้นหลายวันผ่านไปก็มีพรานเข้าไปพบเจอกับร่างของพญาหมีควายนอนตายอยู่ในป่าลึกแต่ไม่พบบาดแผลใดๆมีเพียงแค่เลือดที่ทะลักออกมาจากปากจมูกและทวารจนแดงฉานอยู่ที่พื้นเท่านั้นจบสิ้นตำนานพญาหมีควายไปในที่สุดและก็ไม่มีใครได้ข่าวว่าพบเจอกับเสือสมิงแต่อย่างใด มีเพียงแค่พรานทศคนเดียวที่รู้สึกหวั่นๆอยู่บ้างแต่พอนานไปก็ลืมเลือนไปในที่สุดเพราะคิดว่าเสือสมิงนั่นคงจะไม่ทำอะไรหรือฆ่าใครเป็นแน่ไม่เช่นนั้นตนเองก็คงจะตายได้อย่างง่ายดายกว่าพญาหมีควายเสียด้วยซ้ำ